ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้อยค่ะ
ก้อยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ39ค่ะ
โอเค วันนี้คุณก้อยอยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
อยากปรึกษาเรื่องแฟนเก่าอะค่ะ
ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้น
ค่ะคือพอดีเลิกกับแฟนเก่าได้ประมาณ7 ปีแล้วอะค่ะ
7 ปี
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยแบบรู้สึกนึกถึงเขาก็เลยทักไปหาเขาทางเฟซอะค่ะแล้วก็ได้คุยกันแล้วเขาก็บอกว่าประมาณว่าเออเขาอะลืมได้แล้วนะทำไมถึงต้องกลับมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขามีแฟนใหม่ไปแล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยบล็อกเฟซไปอะค่ะ
อืม
อันนี้ก้อยก็เลยยังไม่ละความตั้งใจก็เลย add ไลน์ไป
อืม
พอ add ไลน์ไปพอทักไปหาเขาเหมือนเขารู้ว่าเป็นเราเขาก็บอกอีก
อืม อืม อืม
เราก็สมัครไลน์ใหม่แล้วก็ add ไปอีก
อืม
ทีนี้ก็ได้คุยกันแล้วเขาก็เลยบอกว่าเหมือนเขาปกป้องแฟนเขาอะค่ะว่าไม่ควรไปว่าแฟนเขานะจะมีใครรู้ดีเท่ากับแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าทำไมถึงต้องกลับมาหาเขาเขาลืมได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากรู้ว่าผู้ชายเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าเงี้ยค่ะ
อืม อืม ทำไมถึงคิดว่าเขายังรักเราอยู่อะครับ
ในความคิดที่เขาบอกว่าเขาทำใจลืมเรานานมากอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้กลับมาแล้วเงี้ยอยากให้หายไปเลยโดยที่ไม่ต้องติดต่อกลับมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็เลยคิดว่าคำคำนี้ทำให้มันบ่งบอกว่าเขายังรักเราอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้าเราดูประโยคนี้ดีๆอะคือเขาทำใจลืมเรายากมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากติดต่อกับเราอีกแล้วเพราะเขาลืม
ใช่ใช่ค่ะ
ได้แล้วผมเลยรู้สึกว่าคำคำนี้มันไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเขายังรักเราอยู่เลยเขาอาจจะเคยรักเรามากจนรู้สึกว่าลืมไม่ได้แต่พอเขาผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้แล้วเขาลืมได้แล้วอะคือเขาก็ไม่ได้รักเราแล้วแล้วเขาถึงขั้นพูดว่าคืออยากให้เราหายไปเลยผมรู้สึกว่าอาจจะถึงขั้นว่าไม่อยากมีเราอยู่ในชีวิตเลยหรือเปล่าเพราะเขาคงรู้สึกว่าการที่มีเราอยู่ในชีวิตมันก็คงทำให้ชีวิตเขามีปัญหากับแฟนหรือทำให้เขาต้องมานั่งเถียงมานั่งทะเลาะทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะมันก็ผ่านไปตั้ง7ปีแล้วในมุมมองเขาอาจจะมองแบบนี้ก็ได้นึกออกปะเออ
ค่ะ ค่ะ นึกออกค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยผมว่าคือเขาไม่รักเราแล้วแหละทำไมจู่ๆถึงมามีความหวังกับความรักที่ผ่านมาตั้ง7ปีแล้วอะครับ
เพราะว่าเคยเลิกกันไปครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไปแล้วเขาก็คืนดีอย่างเงี้ยค่ะ
เลิกกันไปนานไหม
ตอนนั้นเลิกกันไปประมาณปีหนึ่ง
แล้วนี่เลิกกันไปตั้ง7ปีอะที่ผ่านมา7ปีคือ move on ไม่ได้เลยเหรอครับ
เท่าที่ผ่านมา7 ปีก็คือเหมือนตัวเราก็มีคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่ว่าพอสุดท้ายเรา move on จากคนนี้ไม่ได้แต่ความจริงแล้วคือก็เป็นคนเลิกกับเขาเองนะคะกับแฟนเก่า
อือหือ
แต่พอมาคบกับคนอื่นๆเนี่ยก็คือเหมือนแบบมันไม่ใช่ก็เลยอยากกลับมาคืนดีกับแฟนเก่าเนี่ยค่ะ
รุ อืม โอเคก็คือผ่านมา7ปีแล้วยังไม่เจอใครที่รู้สึกว่าดีเท่าคนคนนี้เลยก็เลยอยากลองกลับไปคบคนนี้ดู
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีใครเป็นแบบนี้บ้างครับ อยากรู้ว่ามีใครเป็นแบบนี้บ้างคือผมเห็นคนเป็นอย่างนี้กันเยอะมากนะก็คือแบบออกไปใช้ชีวิตแล้วไปลองดูลองคบคนนู้นคนนี้ไม่มีใครเหมือนคนนี้สักคนสุดท้ายก็อยากกลับมาคบกับคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดเลิกกันไปแล้วมันไม่นานนะโอกาสกลับมาคบกันมันก็อาจจะมีแต่ว่าผมรู้สึกว่า7ปี มันนานเกินไป และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือนานไม่ว่าแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าคุณก้อยมานั่งคิดเรื่องเนี้ยเสียเวลาชีวิตเราเปล่าๆ
ค่ะ
เราเอาเวลาไปเดินหน้าดีกว่า แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าในชีวิตที่ผ่านมา 7 ปีนี้ เรารู้สึกว่าไม่มีใครถูกใจเราเลย ไม่มีใครดีเท่าคนนี้เลย ผมรู้สึกว่าเราก็ยังมีโอกาสเจอคนที่ดีๆเข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาตัวเองตลอด ถ้าเกิดว่าเราพยายามคัดสรรดีๆ พยายามเจอคนใหม่ๆ อะไรพวกเนี้ย เราก็จะมีโอกาสที่จะเจอคนที่หลากหลายมากขึ้น เจอคนที่ตรงสเปคบ้างไม่ตรงสเปคบ้างปะปนกันไป แต่ถ้าเราเลือกดีๆ คัดสรรดีๆ เราก็จะมีโอกาสเจอคนที่คลิกกับเราได้ อาจจะคลิกกับแฟนเก่าเราอีกก็ได้ นึกออกไหม
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเราเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่า
นึกออก คือมันเหมือนแบบว่า
อืม
พอรู้ว่าเขามีแฟนใหม่มันรู้สึกไม่ยินดีที่เขามีแฟนใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยไหม
ไม่ค่ะเพราะในระยะเวลา7 ปีลองเพิ่งมาติดต่อแต่ติดต่อเขากับพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องก็เลยรู้มาว่าเขามีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมารู้ว่าเขามีแฟนก็เลยรู้สึกไม่ยินดีที่เขามีอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจก็คือมันเป็นความที่เราก็อยู่ๆก็อยากได้กลับมาโดยที่ไม่ได้สนใจเหตุผลตรงนั้นเลยว่าเขาเลิกกับเราไปนานแล้วเขาไปมีชีวิตของเขานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการมันก็จะรู้สึกขัดใจอย่างนี้แหละ
ค่ะ ใช่มันรู้สึกขัดใจแบบพยายามง้อทำไมถึงไม่คืนดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมถ้าคืนดีก็คงแปลกอะ7 ปีหายไปอยู่ๆทักมา <chuckles> มันแปลกมากมันเออเขาคงแบบว่างมากอะถ้าเขาแบบกลับมาง่ายๆแบบนั้นน่ะ
<laughs> คือที่ผ่านมาเหมือนเขาว่าน่าจะไม่มีใครแต่เพิ่งมาเจอผู้หญิงคนเนี้ยนี่ประมาณเนี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเขาน่าจะกลับมาหาเราได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเพราะเขายังคบกันไม่นานเนาะ
ใช่
เราอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองเกินไป <chuckles> มันเลยทำให้เรามาถึงจุดที่เราแบบรู้สึกแย่ขนาดนี้เพราะเราคิดแต่ละอย่างอะคือเข้าข้างตัวเองหมดเลยโดยที่เราไม่คิดถึงหลักความเป็นจริงเลยว่าเฮ้ยมันไม่แบบมีอะไรที่หมุนรอบตัวเราขนาดนั้นไอ้สิ่งที่เราคิดคือเราคิดเข้าข้างตัวเองเกินไปทุกเรื่องมันเลยผิดหวังมากไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราคาดหวังเกินกว่าความเป็นจริงเยอะเกินไปนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพยายามอยู่กับความคาดหวังที่มันเป็นจริงมันจะทำให้เราหลุดออกจากสถานการณ์ตรงนี้ได้ง่ายมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
ลองดูครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากโทรสายหน้าไมค์นะครับเข้ามาดูไลฟ์สดได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเราจะมีการคุยหน้าไมค์กันอย่างนี้ตลอดเลยสัปดาห์2ครั้งเนาะเพราะงั้นรอบนี้ลากันไปก่อนครับผม Chong Charis ครับ